ซาสึเกะอย่าเพิ่งไปเลยได้ไหม ฉันน่ะชอบนายมากเลยนะ ฉันน่ะชอบตูดนายที่สุดเลย
ไม่นะ ฉันนะชอบคนที่หำใหญ่ๆ ไม่ชอบหำเล็กๆของนายเลย นายมัน8 ปีแล้ว ยังหำเล็กเหมือนเดิมเลย
ถึงหำของฉันจะเล็กนะ แต่ฉันก็อัปเกรดมาแล้วนะ
ไม่เข้าใจเลยหรือไง ฉันนะทนไม่ไหวกับการที่นายต้องเย็ดตูดของฉันมานานแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะซาสึเกะแค่ทนอีกนิดก็ได้นี่หว่า ดูสิหำของฉันอัปเกรดมาแล้ว
นายรู้ไหม ฉันนะชอบหำของโอโรจิมารุมากเลย เพราะมีเจลหล่อลื่นด้วย
ไม่ของฉันก็มีของฉันเพิ่งซื้อมา
เข้าใจไหม ฉันนะไม่อยากอยู่กับนายแล้ว
ไม่นะ ฉันน่ะต้องการตูดนายจริงๆเลยนะซาสึเกะ ฟังฉันบ้างสิ
นะฉันต้องการตัวนาย
ไม่ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอ
ฮะ Naruto ฉันนะเกลียดนาย
เอ้าแล้วซาสึเกะหายไปไหนแล้วฮะฝากอะไรไว้ด้วย
ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้นะ Naruto
ขอตัดจบแบบละครไทย ฝากกดติดตามด้วยช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ